สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับรายการ Boomer Madcaster นะครับ
บูมเมอร์แมคแคสเตอ ร์
นี่คืนที่ สิบหก นะครับ คืนที่ สิบห้า ก็ขอขออภัยด้วยเพื่อนมันขอ
แล้วก็อย่างหนัก
เพื่อนมันขอมาเอง อ่ะ แล้วก็กลับมาเป็นนิสัยเดิมดีกว่า
เฮ้ยมันจะดีกว่า character เดิม
โอเค โอ้ไปเปิดอันนี้แน่นอน นี่ปิด ไม่ให้เปิด แป๊บ เอามันลงมาข้างล่าง
มาแล้ว
โอ้ย ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ทำไมเราเหลือได้แค่นี้วะเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน
อะไรเหลือ โอ้ยแหลก โอเค
หาอาหารกินก่อน
เนี่ยพี่บอกไว้ที่เสกมา
ห้องอาหารอยู่นะห้องอาหาร
อยู่ที่เรายืนเนี่ย
อ่ะ
อยู่เนี่ย ที่เรายืน
โอมเปลี่ยนชื่อ คุณคนหาชื่อควย
<laughs> อุ้ย ตกใจ อ๋อ นี่ที่เราเสกไว้ ไอ้พื้นอย่างนี้ก็ที่เราเสกไว้ ไม่ใช่เสกไว้ มันมีตัว อ้าว หายไปไหนหมดแล้วอะ
อะไร
ไอตัวเนี่ย อ้าว ใครมาทุบประตูเรา ไอเด็กเวรนี่แล้วแน่นอนจากคลิปที่แล้ว
ตัวสโนว์ไอ้นี่หายไปไหน
นี่อยู่นี่ตัว ไปกลับบ้าน กลับบ้าน
เรียกใครวะ
สโนว์
อ๋ออยู่ในถังขยะเหรอ
ฮึไปกลับบ้านดิ เฮ้ย
ทำกรงขังเลยไหม
เออเออเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน
ดูมันเดินแล้วมันมีไอ้นี่อะรู้เลยว่ามันเดินไปไหน
อ๋อ ไอหิมะที่พื้นเนี่ยนะ
อืมสวัสดีอยากให้
เดี๋ยวข้าหมูก่อน โอ้โห ให้อาหารให้ยังไง ให้ยังไง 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 เอ้ย เออ นี่ด้วย นี่ด้วย
ถ้าเราตบไอตัวสโนว์นี่มันเป็นไง
นี่ด้วย ฮะ
มันจะเป็นไง
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ ไม่ฆ่าเราไม่ทำอะไรเลย
เออมันก็เดินเฉยๆแล้วฆ่าจะได้อะไร
ไม่รู้ อ๋อ ไม่ได้อะไรเลย
ฆ่าไม่ตายด้วยอืมฆ่าไม่ตาย
อืม ฆ่าตายยากตัวนั้นอะไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยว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 จมจม แป๊บ เอาเนื้อหมูไปเก็บก่อน วันนี้จะทำอะไรดี
ทำกรงสโนว์อ้าวเฮ้ยตัวสโนว์กูหายไปไหนเนี่ย
สี่เจ็ดแปดโอเค
อ่านี่ snowman
แป๊บทำอาหารกัน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์
นิวยอร์ก
อ่ะ สวัสดี แล้วมันใครมาเจาะเหมืองหลังบ้านเนี่ย
หมด แสดงว่ามีสโนว์เข้ามาในนี้
อ๋อ ไม่ใช่เหมืองใหม่
เหมือนเก่า
อืม
โอเค อาหารอยู่ในนี้เป็นบางส่วน เสกอะไรไม่ได้เลย
รู้สึกว่าจน
เวลอะไรเวลสี่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เวลเจ็ดเวลแปดก่อน แล้วเดี๋ยวอันนี้ไป enchant อะไรดี enchant อะไรดี
อุ้ย ตายว่าฟันตายห่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง enchant นะ
ไม่เป็นนะ
เอาเหรอ เอาไงปัญหาหนัก enchant ไม่เป็น ดาบ เออ ต้อง enchant ดาบ อย่างอื่นไม่ต้อง enchant อะไรมาก สี่อัน เจ็ดแปดเลยแล้วกัน สี่ เอาอันนี้มาสี่อ่ะเอ้ย ไอ้นี่หายไปไหนหมด ใหม่ก็ได้ นี่โอ้ยแลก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 โอ้ยแลกแลก
ฮะ โชคดีครับ เจอซอมบี้ชุดทอง
เอาเจ๋ง
อุ้ย แหลกฟัน
เราจะไม่โกงครับ ยกยกเว้นนะครับที่เราเสกไว้
อุ้ยทำไมมันแหลกอ่ะ แหลกก็ฟันไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โห เดทครับผม เฮ้ย เราเวลสี่ไม่
อืม ได้สโนว์มาได้ไง
อืม ใช่ เก็บ โอเคครับ ครับดาบมาสี่
เอ้ยแมงมุมมันจะทำร้ายเราอะ
อ๋อที่เหลือเก็บ
วิ่งหนีกัน
เฮ้ย เดี๋ยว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 อันผิด โอ้ยแหลกมากเลยครับ โอ้ย
สโนว์บอลทำอะไรได้
ปาคนได้อะ
อ๋อ
เอาดาบนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวมาตีซอมบี้
ไปด้วย
เมื่อกี้มันตายตรงไหนนะ
นี่
ตายตรงไหน ตายตรงไหน
ทางนี้ทางนี้ นี่ไอ้สโน หน้าหอยนี่มาอยู่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวนี้อยู่ไกลๆเห็นแล้ว
ไอ้สเกลตัน
จัดการมันจัดการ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  ตาย ไอ้นั่นตายหรือไม่อุ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยแมงมุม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 ตาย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 
แมงมุมแมงมุม
ตายแล้ว
เก็บเวลเว้ย
อ่าครับเราจะแบ่งหน้าที่กันครับผมเป็นคนฆ่าให้คุณบาสเก็บเอ่อเวลเพื่อจะได้มา enchant กัน <laughs> ไหนอะมีดาบสองอันไหมอ่ะ
อืม
อ้าวทำไมหยิบดาบมาสองอันอะ
ปลอดภัยไว้ก่อนอยู่นี่มานี่ดิ
ไม่มันจะมีดาบไอ้นี่ของเรา
ไม่รู้ดิ
ดาบไอเนี้ยเอ่อหิน
นี่ซอมบี้เดี๋ยวเก็บให้ นั่นไงลงไปหาโอมแล้ว
โอ้ยแหลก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  อยู่ใต้น้ำดีที่สุด ตายเอ้า มันจะมีดาบหินอยู่อะ
นี่ไง
เออ
อันนี้ไป
เอาดาบหิน
นี่อ่ะ
เอาแล้ว มัน แหลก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 
เก็บไป
อืมยังไม่เก็บอีกโอเค แมงมุมมันขึ้นมาบ้านเราไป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 
คนมันรวยปลิงปัง
เย้โอเค
ดันดูคนรวย
เดี๋ยวดิ เออเอาเหอะ
อ้าวจะปิดประตู
โอ้ยจะปิดประตู <laughs> เต็มยศ เต็มยศ ว้าเต็มยศเต็มยศอยู่ข้างหลัง
เรา enchant ครับ
enchant หมดเลยของเราอะ
อืม
<laughs> กางเกงมีอันเดียวด้วย
ไม่ยอม นี่
อ๋อ เดี๋ยวเราหมวกเป็นไหนวะเนี่ย เฮ้ยหมวกหายอะ เอาหมวกมาเลย
ไม่ได้ เรามาจากซอมบี้เมื่อกี้ หมวกอะ
ไม่ใช่หมวกอันนั้นนะ หมวกไอ้นี่ ไอ้เนื้อวัว ไม่ใช่
เนื้อวัวเก็บไปแล้ว
โอเค ใส่แต่เนื้อพอ
ก็เก็บผิด
เอาเนื้อวัวมา เอามาใส่แค่นี้แหละ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวแลกแลก ทิ้งถังขยะก่อน
เจอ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 
อ่านะครับ ตอนนี้เราก็ กี่โมงดี ไม่รู้ว่า ช่างมันเถอะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับใครนะครับ นอนนอนนอน สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปเรานะครับ ก็กดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ อ๋อ ชื่อควยเป็นไงล่ะ แล้วกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แชร์ลงใน Facebook หรืออะไรก็
ผิดพลาดยังไงก็เม้นได้เลยครับ
ครับผม
แต่อย่าด่าครับ เจ็บ
อืม
คลิปคืนที่สองโดนด่า
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามเรามาตลอดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะ โหยหน้ามันโคตรโกรธเลย
บาย
ไหนขอบคุณที่ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย มาขอบคุณข้างนอก ตรงนั้นแหละ เอ้ย ออกมาตรงนี้ดิ ออกมาอีก ออกมาอีกเลย ออกมาอีก นั่นแหละ ขอบคุณดิ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขออีกรอบ
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับ